สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้เรามา นับตัวเลขกันดีกว่านะเพื่อนขาเนาะ ก็เห็นนะมันผ่านมาเนาะมันผ่านมานะในอ่า Form i Fokus del A เพื่อนขาเนาะใน räkneord เนาะก็มันก็เป็นหนึ่งในอ่า ordklasser นะหนึ่งในประเภทของคำในภาษาสวีเดนนั่นเองนะคะ räkneord ก็คือเหมือนกับการนับเลขเนาะ โอเคนะก็คืออันนี้คือนายก็ไม่ได้ไม่ไม่ต้องเข้าทุกตัวนะแต่ว่าคือเอาไว้รู้ว่าอ่าการนับเลขที่ภาษาสวีเดนเนี่ยมีอยู่สองแบบนะสองแบบนะก็คือ grund เนาะ grundtal นะก็คือนับเลขปกตินะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนาะกับอ่า ordningstal ordningstal ก็คือนับเป็นลำดับเนาะลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สามนั่นเองนะเพื่อนขาเนาะ เอาลำดับแรกก็คือ grund นะ grund ก็คืออ่า grund ก็คือแบบพื้นนะพื้นพื้นฐานนะ tal ก็คือการนับนะ tal tal นะเออนะก็คือนับปกตินะก็คือนับจากศูนย์คือ noll อ่าหนึ่งก็คือ ett เออ en เนาะ สองก็คือ två สามก็คือ tre สี่ก็คือ fyra ก็คือแบบว่านับเป็นปกติเป็นตัวเลขปกติเลยนะคือเกี่ยวกับการนับเลขนะครับเพื่อนขานะอันนี้คือใช้ grundtal เนาะ ส่วนอีกอันหนึ่งนะอีกแบบหนึ่งก็คือ ordningstal แล้วก็คือการใช้ในกรณีการลำดับนะนับลำดับที่นะ อ่ามันก็จะมีแบบลำดับลำดับที่หนึ่งก็คือ första ลำดับที่สองคือ andra ลำดับที่สามก็คือ tredje ลำดับที่สี่คือ fjärde ลำดับที่ห้าก็คือ femte แล้วก็ต่อต่อไปนะเพื่อนๆอันนี้คือเพื่อนๆสามารถไปดูไปหาดูได้นะอันนี้คือไนท์ก็คือไม่ได้เข้าทุกตัวคือเอาแบบคร่าวๆเนาะ ใน ordningstal นะก็คือใช้แบบว่าเป็นลำดับที่หรือเขาจะใช้ ในการวันที่นะ den första คือวันที่นะคือไม่ใช่ การพูดวันที่ภาษาสวีเดนเนี่ยเขาไม่ใช่แบบว่าถ้าเป็นวันที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่ใช่ว่า den ett นะ den ett นะไม่ใช่นะเขาเขาจะบอกว่า den första อ่า maj mars ว่าไปเนาะ คือแต่ว่าจะต้องมีคำว่า den นำหน้านะคือถ้าเราจะพูดถึงวันที่นะภาษาสวีเดนคือจะต้องมีคำว่า den แล้วก็วันที่ไป อย่างเช่นวันนี้วันที่ยี่สิบหกนะยี่สิบหกก็เป็น den tjugo ไหนยี่สิบหก อ่าเลขหกก็คือ den tjugo sjätte sjätte คือเลขหกนะเลขหกก็จะเอ่อไม่ใช่ sex นะคือจะใช้คำว่า den tjugosjätte อ่า februari ก็คือวันที่ยี่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะว่าขานะเราจะไม่ใช้คำว่า den tjugosex นะเราจะไม่ใช่ tjugosex นะอันนี้คือต้องแยกกันด้วยนะเพื่อนขานะในการตัวเลขกับอ่าลำดับที่นะและก็ลำดับที่นี่ก็เขาจะใช้เรียกเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรชั้นนะเกี่ยวกับ våning นะเกี่ยวกับชั้นของ lägenhet นะอันนี้คือเขาใช้อ่ะใช้เรียกเหมือนกันนะเป็นลำดับนะลำดับชั้นนะคือ våning นะ อ่า första våning andra våning คือชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามก็ว่ากันไปนะอันนี้นะที่เท่าที่นายจำได้นะก็คือจะแบบนี้เนาะ อ่า อันนี้ก็คืออันนี้ไม่ต้องกันแล้วกันนะ และอีกอันหนึ่งที่นายจะคุยก็คือ grundtal นะ grundtal ก็คือเกี่ยวกับสัญลักษณ์ในการคณิตศาสตร์แล้วกันนะคณิตศาสตร์นะคณิตศาสตร์นะ muntlig อะไร skriftlig Övning เอานะอันนี้คือ grundtal นะคืออ่าคณิตศาสตร์นิดนึงแล้วกันนะเครื่องหมายบวกว่าเป็นขาเครื่องหมายบวกนะเครื่องหมายบวกเนี่ยเขาจะเรียกว่า plus plus นะภาษาสวีเดน plus เครื่องหมายบวก ถ้าเครื่องหมายลบ minus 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 นะว่าไง minus นะ ถ้าเป็นเครื่องหมายคูณก็คือ gånger gånger หรือว่า multiplicerat med แต่ว่า gånger ง่ายกว่าสั้นกว่าเนาะ ถ้าเป็นเครื่องหมายหารเพื่อนขาเครื่องหมายหารเครื่องหมายหารเขาจะไม่ใช้เหมือนกับป่าของไทยเห็นไหมถ้าเป็นของไทยคือหารแบบว่าขีดแล้วจะไม่หารเนาะแต่เครื่องหมายหารภาษาสวีเดนเขาจะใช้แบบว่าจุดๆแบบนี้นะเพื่อนขาหารด้วยนะ เขาจะเรียกว่า delat med delat หรือว่า dela นะ delat med หรือว่า dividerat med อันนี้ dela แล้วกันนะ dela med ก็คือหารกับเพื่อนขา ถ้าเครื่องหมายเท่ากับถ้าเครื่องหมายเท่ากับเขาจะเรียกว่า är lika med är lika med ก็คือเท่ากับนะเดี๋ยวเรามาตัวอย่างสักหนึ่ง สอง สามข้อกันดีกว่าเนาะ เรามาตัวอย่างสักสองสามข้อแล้วกันนะเพื่อนกับวิชาคณิตศาสตร์นะคือเออนะเรารู้ไว้ก็คือใช้ว่าใช่ไหมเพื่อนมา <coughs> เครื่องหมายบวก plus เครื่องหมายลบ minus เครื่องหมายคูณ gånger เครื่องหมายหารอ่าอะไรแล้วล่ะ delat med ถ้าเป็นเครื่องหมายเท่ากับ är lika med นะ เอาอันแรกนะ Hur mycket är แบบแบบแบบ Hur mycket är คือ plus คูคือเลขเจ็ดนะคือ <laughs> ออกเสียงยากนะชูหรือว่าคูชูนะครับ sju plus fem ไอ้นี่ ไอ้เครื่องหมายเท่ากับเขาเรียกว่า är lika med tolv คือสิบสอง เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองนั่นเอง นี่ไง hur mycket är är lika med ก็บอก hur mycket อันนี้ก็ hur mycket är fyra เครื่องหมายคูณ gånger fyra อันนี้คือ är lika med สี่สี่สิบหกสิบหกภาษาสวีเดน อะไรแล้ว sexton är fyra gånger fyra är lika med sexton นั่นเองครับเพื่อนขาเอา เครื่องหมายไอ้ไม่เอาเดี๋ยวเครื่องหมายหาร ขี้เกียจคิดนะเอาแบบเอาเอาเอาแบบง่ายๆแล้วกันนะตัวอย่างถัดมา Hur mycket är Plus fem är lika med sjutton หรือว่าสิบเจ็ดนะสิบสองบวกห้าเท่ากับสิบเจ็ดนั่นเองครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆสามารถไปหาทำหาดูได้นะคือมันก็อ่าเป็นอ่าเขาเรียกอะไรถ้าเราถ้าเราแบบว่าเออนะรู้รู้นิดรู้หน่อยก็โอเคนะถึงเราจะไม่เรียนวิชาคณิตก็เถอะนะแต่ไม่แน่ว่าบางคนก็อาจจะเรียนต้องต้องเรียนนะ matte matte นะ matte คือของ grund นะเพื่อนขานะแต่บางคนแต่ของไหนคือไหนไม่ได้เรียนนะไม่ได้เรียนแต่ว่าถ้าบางคนถ้าได้ไปเรียนคือเราจะได้รู้ว่าเครื่องหมายเนี่ยเครื่องหมายบวกก็คือ plus เครื่องหมายลบคือ minus เครื่องหมายคูณคือ gånger เครื่องหมายหารก็คือ dela med เครื่องหมายเท่ากับคือ är lika med คือโอเคเราปูพื้นฐานไปก่อนจาก sfi ก็ดีนะครับเพื่อนๆขา นายหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Hej då.